การรักษาความปลอดภัยถนน กรุงเทพมหานครตั้งใจรื้อสน.สามเสนแต่ยังไม่มีกำหนดเวลาเปิดจราจร นายชัชชาติสิทธิพันธ์ https://www.ryt9.com tag e0 b8 8a e0 b8 b1 e0 b8 8a e0 b8 8a e0 b8 b2 e0 b8 95 e0 b8 b4 e0 b8 aa e0 b8 b4 e0 b8 97 e0 b8 98 e0 b8 b4 e0 b8 9e e0 b8 b1 e0 b8 99 e0 b8 98 e0 b8 b8 e0 b9 8c ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานคร ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความคืบหน้าของสถานการณ์ถนนทรุดบริเวณหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลในเขตดุสิตพร้อมกับการประกาศว่าการลงหินคลุกได้เสร็จสมบูรณ์ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้จำนวน 1,700 ลบม.พร้อมกับการปูพรมน้ำบดและเจาะรูเพื่อตรวจสอบระดับน้ำใต้ดินซึ่งระดับน้ำใต้ดินปัจจุบันอยู่ที่-13 เมตรซึ่งสูงกว่าอุโมงค์ใต้ดินดินที่ถูกถมเติมไม่มีการเคลื่อนไหวและพร้อมสำหรับการเดินเท้า แต่ที่น่าสนใจคือการรื้อถอนสน.สามเสนนั้นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่าการรื้อพื้นอาคารสน.สามเสนนั้นเป็นเรื่องยากจะใช้ระบบ Post-tension ซึ่งเป็นการอัดแรงลวดเหล็กหลังจากการก่อสร้างคอนกรีตเพื่อให้แข็งแรงขึ้นหากไม่ดีตัวในการตัดลวดเหล็กอาจจะดีดตัวได้ซึ่งเป็นข้อควรระวังในการดำเนินการ สถานการณ์รอบถนนที่ทรุดไม่พบการเคลื่อนไหวของอาคารแฟลตตำรวจและไม่มีการแตกร้าวเพิ่มของห้องแถวที่ติดกับหลุมซึ่งขั้นตอนสำคัญต่อไปคือการกู้คืนอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินรวมถึงการปรับปรุงระบบประปาท่อและระบบระบายน้ำรวมถึงการก่อสร้างถนนทั้งสองฝั่ง การดำเนินการอาจจะใช้เวลามากกว่าที่คาดคิดยังไม่มีกำหนดเวลาที่ชัดเจนเกี่ยวกับการเปิดจราจรแต่เราจะต้องให้ความปลอดภัยและความมั่นใจเป็นเป้าหมายสูงสุดการตรวจสอบสาเหตุก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นบทเรียนที่ดีในการป้องกันเหตุการณ์เช่นนี้ในอนาคตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าว แต่ที่นี่ก็คือส่วนที่น่าสนใจความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับการรื้อถอนสน.สามเสนและการกู้คืนอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินนี้คืออย่างไรคุณคิดว่าการดำเนินการนี้ควรจะมีการปรับปรุงอย่างไรให้มากขึ้นอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมที่ดียิ่งขึ้น